คุณผู้ชมคะเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศเกาหลีใต้ช่วงเช้าวันนี้ขณะเดินทางปฏิบัติภารกิจเป็นประจำที่กรุงโซลคงไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุชุลมุนที่มุ่งร้ายต่อเขาค่ะ คิมคิจองผู้ชายวัย 55 ปีถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวให้นอนลงกับพื้นหลังจากที่เขาลงมือก่อเหตุกรีดหน้ามาร์คลิปเพิร์ตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำเกาหลีใต้ที่งานด้านวัฒนธรรมที่กรุงโซลในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ผู้ที่อยู่ในงานเล่าว่าคิมแต่งตัวด้วยชุดประจำชาติตะโกนประณามการฝึกร่วมทางทหารระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้และเรียกร้องให้เกิดการรวมชาติระหว่างสองเกาหลีก่อนที่จะวิ่งเข้าไปประชิดตัวทูตลิปเพิร์ตแล้วใช้มีดกรีดใบหน้าของเอกอัครราชทูตวัย 42 ปีที่เพิ่งไปประจำที่กรุงโซลได้ 5 เดือน ถึงแม้ลิปเพิร์ตคงจะตกใจกับเหตุการณ์อย่างมากนะคะแต่ว่าคุมสติได้ เดินกลับไปยังรถประจำตำแหน่งก่อนที่จะไปโรงพยาบาลค่ะโดยถือผ้าเช็ดหน้าซับเลือดไปตลอดทาง หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ลิปเพิร์ตสื่อสารผ่านทางทวิตเตอร์ระบุว่าอาการดีขึ้นแล้วสภาพจิตใจดี จากนั้นก็ออกมาจากโรงพยาบาลนะคะโดยมีผ้าพันแผลอยู่ที่คอค่ะ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐที่กรุงวอชิงตันประณามการก่อเหตุรุนแรง ครั้งนี้ขณะที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาโทรศัพท์สายตรงถึงลิปเพิร์ตให้กำลังใจและขอให้อาการฟื้นโดยเร็ว ปาร์คคึนเฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้ระบุขณะเยือนสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ว่าบาดแผลนี้เสมือนการโจมตีความเป็นพันธมิตรของเกาหลีใต้และสหรัฐ ที่จริงคิมอยู่ในการเฝ้าระวังของตำรวจอยู่แล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาถูกคาดโทษจำคุก 2 ปีเพราะว่าขว้างก้อนหินใส่เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำเกาหลีใต้เมื่อ 5 ปีก่อนค่ะ
피의 자 김기종은 현재 남북 화해 분위 기를 가로막는 군사
สำหรับตัวของมาร์คลิปเพิร์ตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเกาหลีใต้มีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีบารักโอบามาไม่น้อยนะคะและตัวเขาในฐานะที่เป็นตัวแทนของสหรัฐอยู่ที่เกาหลีใต้ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันโดยเฉพาะการใช้โซเชียลมีเดีย ภรรยาก็เพิ่งจะคลอดลูกที่เกาหลีใต้นะคะตั้งชื่อกลางเป็นภาษาเกาหลีใต้ด้วย ภาพของมาร์คลิปเพิร์ตขณะที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีโอบามาเห็นได้ตั้งแต่ก่อนที่จะได้เป็นประธานาธิบดีนะคะ โดยลิปเพิร์ตได้ช่วยเหลือโอบามาอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะลงแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเขาเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายการต่างประเทศด้านเอเชียและเคยได้รับรางวัลในฐานะเป็นทหารเรือที่ปฏิบัติการในอิรัก เกาหลีใต้และเกาหลีเหนือขณะนี้ยังอยู่ในภาวะสงครามต่อกันนะคะ สงครามเกาหลีเริ่มต้นในปี 1953 ถึงแม้การสู้รบจะยุติลงไปแล้วแต่ว่ายังไม่บรรลุข้อตกลงสันติภาพยังมีเส้นแบ่งทางทหารและกลายเป็นพรมแดนที่มีอาวุธประจำการมากที่สุดนานกว่า 60 ปีค่ะ การฝึกทางทหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้วระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ถูกมองว่าเพิ่มความขัดแย้งเกาหลีเหนือประณามการฝึกซึ่งเป็นการเคลื่อนกำลังพลของสหรัฐและเกาหลีใต้กว่า 10,000 นายที่ประจำในเกาหลีใต้ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือเริ่มการฝึกทางทหารประจำปีโดยเริ่มยิงจรวดพิสัยใกล้ค่ะ ขณะที่เกาหลีใต้และสหรัฐยืนยันว่าการฝึกร่วมทางทหารนี้เป็นไปเพื่อการป้องกันตัวเองแต่สำหรับคนเกาหลีใต้จำนวนหนึ่งก็คงจะอดไม่ได้นะคะที่จะมองว่ากองทัพของสหรัฐที่มีทหารประจำการอยู่ไม่ต่ำกว่า 30,000 นายในเกาหลีใต้ได้เป็นเสมือนสัญลักษณ์ที่ทำให้ยากต่อการรวมสองเกาหลีระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ค่ะ